สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้ครับก็มารีวิว พี ที หนึ่งศูนย์แปด นะครับอูซบของเรานั่นเองฮะนี่ Not Dream Toy นะครับสำหรับใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ฮะใหม่ๆเลยครับผม หวังว่ายังไม่โดนตำหนิโรงงานนะ <laughs> เดี๋ยวนี้โดนบ่อยจนเข็ดนะฮะ นี่ครับผม มีสี่ชิ้นนะครับ โมเดลสอง เสาหนึ่งฐานหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราไปแกะเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นอุซบที่ใส่ชุดเกราะ วาโนะนะฮะ อ่า character ตัวนี้มันเป็นหน้าเปิดของตอนนะฮะ เขาก็ เอามาทำเป็นชุด WCF นะครับผม เรียกได้ว่าใครสะสมชุดนี้นะฮะ ต้องเก็บถึง หกสิบ ตัวนะฮะ เก็บยาวๆ เก็บทั้งปีฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตัวโมเดลก่อนครับ นี่ครับ รายละเอียดโมเดลของอุซบ จมูกยาวเหมือนเดิม ครับ กระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ มีตาปั๊มอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหา นี่ครับ ตาปั๊มอยู่ที่ขานะครับ เห็นไหมนี่ตาปั๊มเขาจะพิเศษนะ จะมีสามแถว โอเคครับ ชุดลงสีสวยงามรายละเอียดดี ครับ หนังสติ๊กมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะ เสียบเข้าไปได้ อันนี้ จับเหรอ อ๋อ นี่นี่นี่เขา เขามีนี่นะเพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่ก็เป็นรูเห็นไหม มันก็จะเสียบเข้าไปได้ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ นี่ โอ้โห ดีไซน์ดี ดีไซน์สวยครับ ไง ว้า นี่นี่นี่ นี่ เจ๋งครับ เจ๋ง อันนี้เจ๋งเลยฮะ เดี๋ยวมาดูเสากันบ้างครับผม เสาเขาก็จะเป็น B ฮะ เขียนคำว่า B อยู่ตรงนี้ฮะ เห็นไหมเอ่ย B แล้วก็ฐานนะฮะ สองห้าสี่ ห้าแปดหกเก้า บี พี เอส จุดไชน่านะ เดี๋ยวประกอบกันครับ ประกอบก็ง่ายฮะ ตัวนี้ง่ายเลย ไม่ต้องไปพักคุมอะไรมากมาย ดันเข้าไป โอเคไหม แล้วก็ เสียบฐานไป เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำหมุดออกมาแล้วฮะ ถ้าไม่จำเป็นนะฮะ ดีไซน์สวยไป อุซบเสือ โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการรีวิวนะครับผมเรียกได้ว่าเจาะลึกประเด็นต่างๆแน่นอนครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าคุณชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ